อร่อยเส้น เข้มที่ซุป คนอเออไปคนอ
อร่อยทุกที่ที่มี อร่อยทุกที่ที่มีอายิโนโมโตะ
ผมรู้คุณก็ใช้ว่า เอออิซูซุ
ห่านดินกินฟ้าห่านฟ้ากินยุง
อ่านให้ถูกค่ะ
ห่านดินกินหญ้าห่านฟ้ากินยุง
เซฟดีครับตัดก่อนตายเตือนก่อนวายวอดเซฟดีครับเซฟดีครับ
มาเรามาเราร้องมาเรามาเราร้อง
เออนะ
สวัสดีค่ะบีบเบอร์ค่ะ
เออ <laughs> เสียงเป็นไรอ่ะ
มาเริ่ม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 มาเลยมาเลย
เริ่มเลยเริ่มเลย
สวัสดีครับ
แล้วทำไมพี่มาไปติดตรงนั้นน่ะ
ไม่เคยเห็นอะพวกถัก dreadlock มันจะติดลูกเล่นติ๊กติ๊กติ๊ก
สวัสดีครับเตอร์ครับ
สวัสดีค่ะชื่อหมาหอนค่ะ
ชื่อชื่อหมาหอน
ก็ชื่อใหม่ทุกทุกวันมีการเป็นการเปลี่ยนชื่อทำไมหรอ
น่ากลัวมากนะชื่อหมาหอน
ก็หอนใส่หน้าหล่อนไง
พี่เติร์กมี
ว่า
เสื้อสีอื่นไหมคะที่ตู้
ตอนนี้เหรอ ดำเท่านั้น
ดำเท่านั้นใช่ไหม
ดำอย่างเดียว
ก็คือ challenge ในวันนี้นะคะพี่นุกต้องบอกว่าเป็น challenge เก่าที่เราเคยทำกันมาแล้วพี่นุกก็เคยเล่นตอบได้เกือบทุกข้อเลยคือเก่งมาก
อย่าพูดเยอะยังไม่ถึงห้าคะแนน
อะไรวะ โฆษณาเหรอ
มีช่วงหนึ่งเขาเรียกผมว่าเจ้าพ่อโฆษณา
เออใช่
โอ้ถ้าไล่แบบเยอะมาก
อ่ะลอง
จอนบาร์บีคิวพลาซ่า อาการบินไทยมีสันมาเนสกาแฟเนสกาแฟอเมซอนมีผลไม้สับบ้า
นี่โอ้เยอะตัวที่พูดมาทั้งหมดยังไม่เคยเข้าเลยครับอะไรวะเนี่ย อะไรอะเข้าแล้วครับเข้าแล้วครับ
สืบมาเรื่อยๆครับ
ถ้าอะไรเกี่ยวกับโฆษณาพี่เคยเล่นอะไรมาก่อนบ้าง
อ่าชื่อนี้มีแต่ของอร่อยโฆษณาอะไรนะ
สโลแกนอะไร
สโลแกนเออ
วันนี้เราจะมาให้ทายสโลแกนของโฆษณาสินค้าผลิตภัณฑ์ต่างๆ
ได้ อะไรอะไรดีหมูก็ดีเบนเน่
เบนเน็ตค่ะ
เบนเน็ตเซียน อี
เบนเน็ต ใช่ไหม
โอเคกติกานะคะเดี๋ยวเราจะมีสโลแกนโฆษณาสินค้าผลิตภัณฑ์ขึ้นให้ก็แค่ตอบออกมาว่านี่คือสโลแกนของโฆษณาสินค้าอะไรซึ่งสโลแกนพวกนี้อาจจะเป็นสโลแกนเก่าหรือสโลแกนใหม่คือต้องบอกว่าใช่ผลิตภัณฑ์หนึ่งเขาอาจจะเปลี่ยนสโลแกนไปมาหลายหลายรูปแบบเราก็เพียงแค่ตอบว่านี่คือสโลแกนของ ผลิตภัณฑ์หรือสินค้าอะไรจะมีการจับเวลายึดเอาคำตอบสุดท้ายก่อนภาพเปลี่ยน
อ่าฮะ
ก็แอบมั่นนิดนึงก็ไม่น่าจะได้ที่โหลนะคะวันนี้
โอเคไปเริ่มกันเลยครับ
ร้อยยี่สิบห้ามิลลิลิตร
เออพอชีวิตขาดหวานไม่ได้อะไรวะคุ้นว่า
ปาร์ตี้ค่ะ เอิมโซเอิม เราเป็นพรีเซนเตอร์ด้วย เออ
เพราะชีวิตขาดหวานไม่ได้
เออปาร์ตี้อ่ะปาร์ตี้แบบ
เพราะชีวิตขาดหวานไม่ได้ปาร์ตี้ ไอ้ยา หวานละมุนละไม
อุ้ยร้องเพลงได้ด้วย
ในทุกตอน
เพราะชีวิตขาดหวานไม่ได้ ปาร์ตี้
ปาร์ตี้เหรอ เพราะชีวิตขาดหวานไม่ได้
ถูกต้องค่ะ อันนี้ปาร์ตี้ ซึ่งน้องบีเคย
เป็น เออเคยกินค่ะ ไม่ได้เป็นพรีเซนเตอร์เคยอันนี้เคยกิน
โอเค มีความเคลือบคาราเมล เคลือบน้ำแบบอะไรที่มันหวานหวาน
แต่ชอบมากเลยนะมันแบบหวานแบบหวานกำลังดีแล้วมันเพลินอ่ะ
ใช่ไหมอร่อย
ชอบชอบ
ชอบเนาะ เพราะว่าสโลแกนชีแบบจะติดปากเลยเนาะว่าเพราะชีวิตขาดหวานไม่ได้ปาไปแล้วก็รู้สึกแบบหวานเนี่ยชีวิตขาดหวานไม่ได้เท่าเหมือนกับว่าเราอะขาดปาร์ตี้ไม่ได้อะไรประมาณนี้
เออ
ลดนะ
อุ้ยชิบหายละเบนเน็ต ซี แอน อี เบนเน็ต ซี แอน อี
ผู้หญิงอย่าหยุดสวย
Oriental Princess อันเนี้ย Oriental Princess
เป็นของอืม
เออเออโอเลครับ
ผู้หญิงอย่าหยุดสวย Oriental Princess Oriental Princess
คิวเพลสแล้วกันค่ะ
Oriental Princess
ถูกปะ
ถูกต้อง
เมื่อกี้เราสับสนแล้ว L'Oreal คืออะไรวะ
คุณค่าที่เราคู่ควร
Oriental Princess แต่ว่าเฉียดมาก
เออตอบคิวเพลส
คิวเพลสออกมา
แต่รู้ว่าแบบโซมันเป็นแบบเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์เสริมความงามแหละ
ด้วยความที่เราเป็นผู้ชายไง เราก็ไม่รู้ว่าแบบ ของเกี่ยวกับผู้หญิงไงเออผู้หญิงอย่าหยุดสวยคือเหมือนแบบว่า อย่าหยุดที่จะสวยก็คือเหมือนแบบเครื่องสำอางต่างๆ ก็คือประโคมมันเข้าไปอะไรอย่างนี้
อันเนี้ยจะบอกว่าใช้ เพราะว่าถ้าไม่สวยก็หยุดเถอะ
ประโยคนี้เหมาะกับใครคะ
มึงค่ะ เออเนาะ
ผู้หญิงอย่าหยุดสวย Oriental Princess
เออ เออ
เก่ามาตั้งแต่รุ่นพ่อ รองเท้านักเรียน คาสาร
คืออะไรวะ เกี่ยวกับรถยนต์ไหม
ขนม เต่าทอง
นันยางนันยางเก่ามาตั้งแต่รุ่นพ่อรองเท้านันยาง
เก่ามาตั้งแต่รุ่นพ่อเหรอ อะไรวะ
เก่ามาตั้งแต่รุ่นพ่อ นั่นยางไอ้ยา ชิชะเฮ้ยเฮ้ยเออ
เออนันยางนันยางนันยาง
Okay.
เดี๋ยวนะนันยางปะ
ถูกต้อง
รองเท้านักเรียนนันยางนี่คือรองเท้าผู้ชายเลยรองเท้าผ้าใบก็คือแต่ก่อนเนี่ยผู้ชายก็คือ
ใส่
ไม่นันยางก็เบรกเกอร์
ใช่เบรกเกอร์กับนันยาง
ใช่ไหมโฆษณาเขาแบบชัดเจนนะที่แบบรุ่นรุ่นรุ่นพี่มาหาเรื่องรุ่นน้องอ่ะแล้วน้องก็บอกว่าแบบให้ไปถามพ่อดูเนี่ยเพราะเก่ามาแต่รุ่นพ่อ
ไม่เก๋าก็ลองไปถาม พ่อดูสิครับ
นันยาง เก๋ามาตั้งแต่รุ่นพ่อ
เนาะก็คือเป็นสโลแกน
พ่อใคร
หา
รุ่นพ่อใคร
พ่อของเจ้าของบริษัท
คนไหน
ไม่รู้เหมือนกันอันนี้ก็เดี๋ยวต้องไปหาข้อมูลอีกทีหนึ่งนะคะ
ใช้ดมใช้ทานในหลอดเดียวกันอ่าไอ้เชี่ยนี่อะไรนะ
ใช้ดมใช้ทาในหลอดเดียวโทนับ
ใช้ดมใช้ทายาหม่องตาถ้วยทองยาหม่องตาถ้วยทอง
โปยเซียนนะคะอันนี้ไม่ของโปยเซียนเป็นของยาดมเนาะของบอยเซียน
อ่าเสียงพิวอิว โปยเซียนโปยเซียนใช้ดมใช้ทาโทนับเสียงพิวอิวโปยเซียนโปยเซียน
อ่าเสียงพิวอิว
เอ่อ โทนับ
ถูกต้องคนนี้คือยาดมตาโปยเซียนพี่หนู
แล้วฉันตอบว่ายาหม่องตาถ้วยทอง
มิตรคู่เรือนเพื่อนคู่ตัวนะคะอันนั้นใช่
เราใช้ตีเราจะใช้แต่อีกกลมๆแล้วก็ดมเงายาล่าสุดสมุนไพรอ่ะ
อ๋อเออหงทองป่ะ
ใช่ใช่หงทอง
ชื่อหงไทย
เคยฟังเคยฟังเพราะว่ามันจะมาตามพวกไอ้สปอตวิทยุบ่อยมาก
อ่า
สปอตวิทยุก็จะพูดบ่อย
เขา
กล่อม
มาตั้งแต่รุ่นวิทยุเลย
ยาดมตราโป๊ยเซียน
ยาดมตราโป๊ยเซียนใช้ดม
ยาดมตราโป๊ยเซียนใช้ทา
ยาดมตราโป๊ยเซียนใช้ดมใช้ทาในหลอดเดียวกัน
เป็นยาดมแบบเป็นของคู่คนไทยเลยนะถ้ายาดมมันก็ต้องโป๊ยเซียน
จริง ก็คืออันนี้ก็ใช้เหมือนกัน
ใช่ไหม
ก็ใช้ทาตอนนี้ด้วยแมลงสัตว์กัดต่อยอะไรก็ทาไป
แซมบัคบรรเทาอาการจากแมลงสัตว์กัดต่อยแซมบัค
เค็มแต่ดีอะไรคือเค็มแต่ดี
ซอลเค็มแต่ดีเออซอลเนาะเนี่ยซอล
มันปลาตาตาทิพย์น้ำทิพย์มันชื่ออะไรวะ
ซอลค่ะเค็มแต่ดี
เค็มยาสีฟันซอลครับอันนี้เค็มแต่ดีโอเค
เค็มแต่ดี ซอลเอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ซอลปะ
ใช่ ยาสีฟันซอลนั่นเองนะคะ
มันก็มาตามชื่อมันอยู่แล้วโอเค
ใช่ซอเค็มแต่ดีอ่ะ
อ่า
ใช่ไหม
ซอถูกต้องนี่ก็ได้พี่หนุ่มกรรชัยมาเป็นพรีเซนเตอร์เนาะ
นี่ไง
รุ่นแรกๆเหมือนจะไม่ใช่พี่หนุ่ม
เหมือนก่อนหน้านี้จะเป็นอเล็กธีรเดชแต่ว่าก่อนหน้าไม่รู้
ก่อนหน้านั้นก็เป็นเออแต่สโลแกนเนี่ยเขาไม่เคยเปลี่ยนเลย
เออเป็นใคร ไม่เคยเปลี่ยนเพราะว่ามันเลิศ
ใช่เพราะเขามั่นใจว่ามันคือต้องมันเป็นเกลือเนี่ยซอสเค็มแต่ดี
เหมือนแบบเป็นสโลแกนสั้นๆใช้มาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเลยเพราะว่ามันแบบ
เออนะคะ
ฟังแล้วเข้าใจเลยอะไรประมาณนี้เนาะ
จริง
อร่อยทุกที่ทุกเวลายูโรค่ะอร่อยทุกที่ที่มี
อร่อยทุกที่ ที่มี
ที่มีเธออยู่เบอร์ดี้
ฮานามิ
อร่อยทุกที่ที่มี
อร่อยทุกที่ที่มี อะไรวะ
ปาปริก้า
อร่อยทุกที่ที่มี อร่อยทุกที่ที่มี
ที่มีเธออยู่
เอ่ออร่อยที่ที่มีโปเต้
อายิโนะโมโตะ
คอนเน่แต่พี่ตอบว่าปาปริก้า
ถูกปะ โอ้ยทำไมมันต้อง
พี่แม็กอยากให้พี่แม็กได้ข้อนี้มากเสียดาย
คอนเน่
อืม
กูเพิ่งกินเมื่อกี้เลยก่อน
อ๋อเหรอ อร่อยทุกที่ที่มีคอนเน
คอนเน่เออเสียงเนาะ
่ บริษัทนางอาจจะมีอยู่สามอย่างที่เป็นตัวท็อปเลยก็จะมีเนี่ยอร่อยทุกที่ที่มีคอนเน่แต่
อ่ะฮะ
เออ
โปเต้จะกรอบเกลียว
เคี้ยวโปเต้
เคียวโปเต้ อะไรก็เกิดขึ้นได้ถ้ามีปาปริก้า
อ่าโอ้ยมัน
เอ้ยเป็นขนมสามอย่าง
คำเขาฮิตหมดเลยนี่ว่ะ
อร่อยทุกที่ที่มีคอนเน่
ห่างห่านดินกินหญ้าห่านฟ้ากินยุง
ห่านดินกินหญ้าห่านฟ้ากินยุง
ฟ้าทลายโจร
เอ่อ เอ่อไอเนี้ยไอ เอ่อยากันยุงไอเชี่ยอะไรวะยา
ห่านดินกินฟ้าห่านฟ้ากินยุง
อ่านให้ถูกค่ะ
ห่านดินกินหญ้าห่านฟ้ากินยุงอ่า ปุ๋ยตาเกษตร
<laughs> ห่านดินกินหญ้าห่านฟ้ากินยุงเอ่อ
ห่านดินกินหญ้าห่านฟ้ากินมันแค่นี้ไม่ใช่เหรอ แค่นี้ไง
กยสิบห้าหรือเปล่า
ก็ห่านดินกินหญ้าห่านฟ้ากินยุงเป็นของไบกอน
ซึ่งอันนี้ก็คือ ยาจุดกันยุงตราห่านฟ้าอันนี้ก็คือเก่าเลย
โอ้ ห่านฟ้า
คือเป็นโฆษณาเก่าที่แบบสโลแกนคือจำแบบเข้าหัวสมองมาก
ใช่เสียงแบบเข้ามาหมดแต่ลืมว่าเป็นแบรนด์อะไรนะบ้านกูขายด้วยค่ะ
ห่านดินกินหญ้าห่านฟ้ากินยุง
เออ
เออ
ด้วยยาจุดกันยุงตราห่านฟ้าห่านดินกินหญ้าห่านฟ้ากินยุง
ฟอร์มดีไม่มีย้วยคือ
ฟอร์มดีไม่มีย้วยซาบีน่าค่ะเออ
ซาบีน่าเหรอ
ฟอร์มดีไม่มีย้วย
ฟอร์มดีไม่มีย้วย
คาสันไอ้ยา
ถุงเท้าเรียนถุงเท้านักเรียนคาสันฟอร์มดีไม่มีย้วย
Okay.
ฟอร์มดีไม่มีย้วยเออคาสัน
คาสันถูกต้อง
เย้
ซึ่งอันนี้นะคะก็คือเป็นสโลแกนเก่าของเขาเนาะฟอร์มดีไม่มีย้วย
ค่ะ
คือแต่ก่อนอ่ะมันจะมีโฆษณาที่แบบว่านักเรียนโดนครูลงโทษคาบบรรทัดแล้วทำอย่างเงี้ยแล้วก็ถุงเท้ามันไหลลงจนเพื่อนหัวเราะชีก็เลยเอาที่เหมือนแบบหนีบเอี้ยมอ่ะมาหนีบถุงเท้าติดกับกางเกงไม่ให้มันย้วยก็เลยใช้คาสันซี่
คาสันและฟอร์มดีไม่มีย้วย
ฟอร์มดีไม่มี
แต่คาสันดีจริงตอนเรียนนะฉันใช้
ใช่ไหม ตอนนี้เวอร์ชันใหม่เขาใช้คำว่าสัญลักษณ์แห่งคุณภาพอ่าเขามีการเปลี่ยนสโลแกนเนาะ
เก่าคุณเลิศนะอย่าเพิ่งเปลี่ยนเลยสัญลักษณ์คุณภาพอันเก่าคือแบบกระแทกใจ
ใช่
มันทัช
อร่อยเส้นเข้มที่ซุป อร่อยที่เส้น
อร่อยที่เส้นเข้มที่ซุป
คนอเออไปคนอ
มาม่าไป
โอเค
อร่อยที่เส้นเข้มที่ซุป
อร่อยที่เส้นเข้มฮะอร่อยที่เส้นต้องไอ้นี่
ยำยำ
โอเค
อร่อยที่เส้นเข้มที่ซุป ไม่คุ้นเลยอันนี้มาม่าแล้วกัน
มาม่า
บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเป็นของนิชชินชินนิสสันรถยนต์มีเส้นเหนียวแล้วก็น้ำซุปเข้มข้นอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อแต่ใช่แต่นิชชินอะเส้นเขาอร่อยจริงๆมันจะหนึบหน่อย
ใช่ไปลองหาซื้อกินกันได้นะทุกคนลูกค้านิชชินเข้าได้
เข้าได้เลยค่ะ
ไม่นิชชินอร่อยที่เส้นเข้มที่ซุป
นิชชินอร่อยที่เส้น
ผมรู้คุณก็ใช้อ่า
ผมรู้คุณก็ใช้ ผมรู้คุณก็ใช้ผมรู้คุณก็ใช้
ดูเล็กดูเล็กไงเนาะ
ดีแท็กค่ะ
ผมรู้คุณก็ใช้ไอ้คุณมา
ผมรู้คุณก็ใช้อันนี้คุณมากผมรู้คุณก็ใช้ผมรู้คุณก็ใช้มึงกูคิดไม่ทันน่ะ
เอ้ยอ่าไลโอ
ผมรู้คุณก็ใช้คุณว่าเอ่ออิซูซุ
<laughs>
แป้ง
แป้งเย็นตางูเหรอ
ใช่แป้งเย็นตรางู
ผม
ผมรู้คุณก็ใช้
คุณนั่นน่ะลืม
เป็นสโลแกนที่ดังมากแล้วก็ใครดูโฆษณาแต่ก่อนที่เป็น เป็นแดนบีมเล่นอะ เป็นยุคแดนบีมเป็นพรีเซนเตอร์เพราะว่าเขาออกมาร้องเพลงเนาะร้องเพลงเต้นแล้วก็บอก
คุณใช่
แป้งเย็นตรางูผมรู้คุณก็ใช้
เออ
แป้งเย็นตรางูผมรู้คุณก็ใช้
เป้าหมายมีไว้พุ่งชน
เป้าหมายมีไว้พุ่งชน
เอ็ม ร้อยห้าสิบปะหรือสปอร์เอ็ม ร้อยห้าสิบ
เอ่อเลดบูป่ะ เลดบู
เป้าหมายมีไว้พุ่งชนก็คุ้นมาก
เฮ้ย อันนี้กระทิงแดงมั้ง
เอ็ม ร้อยห้าสิบหรอเอ้ย เอ็ม ร้อยห้าสิบไม่มีชีวิตชีวิตเกินร้อยเลย เอ็ม ร้อยห้าสิบไม่มีชีวิตชีวิตเกินร้อยเลย
เป้าหมายมีไว้พุ่งชน เอ็ม ร้อยห้าสิบ
โอเค
ไอ้เดี๋ยวเราเป็นกระทิงแดงนะหยุดนะ
เสียดายมากแล้วก็ส่วนมากโฆษณากระทิงแดงก็จะขึ้นช่วงแบบรายการมวยไทยเจ็ดสีอะไรอย่างเงี้ยก็จะแบบเป้าหมายมีไว้พุ่งชน
ก็จะแบบว่าเดือดๆหน่อยนะ
ก็คือกระทิงแดง
อ่าถูกต้องนะคะอันนี้ผู้ชายอย่างเราก็คือไม่มีทางพลาดแน่นอน
เอาไว้เล่นเอาไว้เล่นกันบ่อย
ใช่
เออ
เพราะว่าถ้าเป็น เอ็ม ร้อยห้าสิบ
ไม่มี limit ป่ะชีวิตเกินร้อย
ชีวิตเกินร้อยอะไรประมาณนั้น
เป้าหมายมีไว้พุ่งชน กระทิงแดง
เอ่อ ปังแป้งพับแป้งพับ
ตบทีเดียวอยู่ ปูเต้ค่ะ
ตบทีเดียวอยู่เหรอ
ปดปู ปูเต้ตบทีเดียวอยู่
ตบทีเดียวอยู่คืออะไรอ่ะ
แป้งบาบาร่า
มิสทีนเหรอ อะไรคือตบทีเดียวอยู่วะ อะไรคือตบทีเดียวอยู่วะ
ตบทีเดียวอยู่ อ่าชีเน่ตบทีเดียวอยู่ ชีเน่ชีเน่
แต่พี่ตอบถูก
จริง มันคุณน่ะ
ช่วงนี้เลยเนี่ยโฆษณาช่วงเนี้ยไฮไฟเลย
ใช่คือโฆษณาจะเป็นแบบชียืนอยู่แล้วก็ตบหน้าตัวเองตบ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 แล้วเสร็จแล้วก็แบบได้แป้งแล้วก็ตบแป้งทีเดียวอ่ะก็อยู่เลยชีก็จะพูดว่าชีเน่ oil free ตบทีเดียวอยู่
เออ
พรีเซนเตอร์ก็คือแป้งออนจิราในสมัยก่อน
คุ้นๆนะพอพอพูดว่าตบทีเดียวอยู่อ่ะ
ใช่
แต่ว่าเราไม่คุ้นผลิตภัณฑ์เลย
ใช่ไหมแป้งชีเน่ข้อนี้
ชีเน่ oil free ตบทีเดียวอยู่
ปัจจุบันก็มีขายอยู่แต่ว่า
หนึ่งแถมหนึ่งไม่นะประเด็นอ่ะ ดัดก่อนตัดก่อนตายเตือนก่อนวายวอด
ตัดก่อนตายเตือนอันนี้ไม่เคยได้ยินเลย
ทำคลอดไหมเรื่องเรื่องเกี่ยวกับการทำคลอด
ตัดก่อนตาย Safety Cut ไอ้
ตัดก่อนตายเตือนก่อนวายวอดอ่า
ตัดก่อนตายอะไรวะ อะไรวะ อะไรวะ อะไรวะ
จะตบแป้ง
อะไรวะ อ่าตัดก่อนไอ้
เออเออ Safety Cut
ซึ่งอันนี้จริงๆแล้วคือ Safety Cut
หูยาก แบบไม่
รู้ป่ะไม่ไม่รู้เลยใช่ไหม
ใช้ตัดไฟในบ้านเวลาที่แบบสมมติเราโดนไฟไฟดูดหรือว่าไฟอะไรอย่างเงี้ย
เหมือนแต่ก่อนบ้านเราใช้ใช้คัตเอาท์แต่ถ้าว่าถ้าใช้ Safety Cut คือมันจะสามารถตัดไฟมันจะรู้ว่าไฟจะรั่วระบบไฟจะลัดวงจรมันจะทำการตัดทำให้ไม่เกิดเหตุการณ์ไฟไหม้ในบ้านเราได้นะคะมันก็เลยตั้งสโลแกนว่าตัดก่อนตายเตือนก่อนวายวอด
สมัยก่อนอ่ะพวกสปอตวิทยุแม่งจะวนซ้ำ สามรอบอะ Safety Cut ตัดก่อนตายเตือนก่อนวายวอด Safety Cut Safety Cut ตัดก่อนตายเตือนก่อนวายวอด
คือเตือนอยู่นั่นแหละย้ำ
เออโอเค พ่อครับใช้ Safety Cut เชื่อผม
Safety Cut ตัดก่อนตายเตือนก่อนวายวอด
สมุนไพรเรื่องสมุนไพรไว้ใจผม
เรื่องสมุนไพรไว้ใจผม
ผมซาร่าค่ะเป็นเรื่องของซาร่านะคะเป็นยา
ผมไลโอ
เรื่องสมุนไพรไว้ใจผม
เรื่องสมุนไพรไว้ใจผมเชื่ออะไรวะ
โรเบิร์ต เรื่องสมุนไพรไว้ใจผมเอาเชื่อเรากูลืมเลย
เรื่องสมุนไพรไว้ใจผมอ่าเบอร์กามอสเบอร์กามอส
ผู้หญิงอย่าหยุดสวย
เอ่อหมอเสงมะหมอเสง
และข้อนี้คือ หมอเสง โฆษณาค่อนข้างที่เป็นที่จดจำกับสโลแกนที่บอกว่าหมอเสงไว้ใจผมหมอเสงจะเป็นแบบน้ำยาสมุนไพรพวกแบบว่านชักมดลูกเครื่องดื่มแบบเกี่ยวกับสมุนไพรอะไรอย่างเงี้ยยาเม็ดอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งสโลแกนเขาจะบอกเลยว่า หมอเสงเรื่องสมุนไพรไว้ใจผมแล้วคนที่พูดก็คือหมอเสงนั่นเองไม่รู้ว่ายังมีขายของอยู่ไหมนะคะใครรู้คอมเมนต์มาบอกทีเนาะ
เรื่องสมุนไพรไว้ใจผม
มาแล้วค่ะ อะไรคือมาแล้วอ่ะ
มาแล้วค่ะมิสทีนไอ้ยา
ปิงเซเว่นมาแล้วค่ะ
มิสทีนค่ะอันนี้มิสทีนมาแล้วค่ะ
โอเค
มาแล้วค่ะเออเออเออ
อืมเออโยโย
เออ
มิสทีนมาแล้วค่ะ
โอเค
ใช่ไหมวะ
มิสทีน
นะคะโอ้ มิสทีนถูกต้องนะคะ
ช่วยเลยอ่ะ อันนี้ช่วยได้มากเลยอ่ะ
ทีนมาแล้วค่ะ คนหนึ่ง
มิสทีนมาแล้วค่ะ ก็จะมีเสียงแบบ
ติ้งตองอ่า
ด้วยความที่แต่ก่อนมิสทีนเขาต้องไปเคาะตามบ้าน ก็เลยต้องเป็นเสียงแบบเหมือนกดกริ่ง แล้วก็มาแล้วค่ะ แล้วหลังจากนั้นอ่ะ พอเหมือนแบบยุคที่สาวมิสทีนไม่ได้ไปตามบ้านแล้วกลายเป็นว่าเขาตัดคำว่ามาแล้วค่ะ ออกกลายเป็นมิสทีน My Choice My Passion ซื้อออนไลน์ได้เลยสะดวกสบายนะคะ
มิสทินมาแล้วค่ะ
อ่าเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับได้กลับมาเล่น challenge นี้อีกรอบหนึ่งในฐานะพรีเซนเตอร์
ก็คิดถึงนะคะก็กับอะไรที่มันเป็นแบบวัยเด็กของเราอะค่ะ ก็ตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากที่ได้เล่นแบบ challenge อะไรแบบเนี้ยเพอเราไม่ได้เล่นนานแล้วอยู่แล้วแบบ <laughs> ดีใจที่เอามาทำมากนะคะก็อยากทำอีก อี พี ต่อๆไปเลย
สนุกนะ สนุกแบบว่าเออมันก็รื้อฟื้นของความหลังอะไรเงี้ยแบบเอ้ยเราก็รู้จักอันนี้ฉันก็รู้จักเยอะนะเอาจริงๆแล้วพวกแบบเก้าสิบอะไรเงี้ย
ไม่เสียชื่อของเจ้าของร้านชำจริงๆวีอะไรที่มันปรับเซียนยากๆพี่เติร์กตอบได้หมดเลย
เออมันด้วยความมันได้ยินแต่เด็กด้วยแหละ
คนคนที่ชอบอ่ะเขาก็น่าจะจำได้เลยแบบ เราจำเพื่อเอามาพูดเล่นกันอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่าใช่ใช่ใช่น้องว่าเดี๋ยวมันต้องมี อี พี หน้า
อ้าวมีแน่นอน
มันต้องมีอีกแล้วเดี๋ยวจะเอาจะมาเล่นอีก
ครับผม ถ้าอยากให้มีคอมเมนต์กันมาเยอะๆนะฮะว่าอยากให้มีหรือเปล่า แล้วก็น้องๆคนไหนทำคะแนนได้เยอะกว่าพี่ๆคนไหนก็คอมเมนต์มาขิงกันได้อวดกันได้นะครับผมเพราะว่าพวกเราชอบมากๆเลย
เออ
อยากให้มี อี พี สามนะฮะก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรานะครับผมกดกระดิ่งติดดาวแล้วกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งด้วยนะฮะผมกดให้ทุกช่องทางเลยนะครับผมเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้กับเรานะฮะแชร์ไปเยอะๆนะครับผม
ใช่แต่ก่อนใช้แต่ก่อน
เป็นแบรนด์ดังเลยนี่
เออแต่ว่าไม่ได้ซื้อนะแบรนด์เขาส่งมาให้ใช้ฟรีเพราะเป็นพรีเซนต์
อ้าวอีกเป็นอีกแบรนด์หนึ่งที่ได้เป็น
ใช่แต่ว่าเขาไม่แต่ตอนที่เราถ่ายคือเราไม่ได้ใส่กับเท้าเราเอาถุงเท้ามาใส่ที่หัว
อ่า
ใช่ตอนนั้น
อุ้ยตายคือเป็นแบบ feel แบบ
แบบใหม่แบบสับ
ไลโอคือไอยาปลูกผมเหรอ
เออ
ของพี่หนุ่มกรรชัยอะ
ใช่หมูนี้หมูนี้เห็นพี่หนุ่มกรรชัยอะขึ้นบิลบอร์ดแล้วรู้ป่ะสโลแกนอะไรไลโออะไลโอผมนี่ขึ้นเลย เฉียบ
อุ้ยอุ้ยท่านี้
ชอบมาก
ผมนี่ขึ้น
ไลโอผมนี่ขึ้นเลย ไม่ต้องพูดเลยว่ามันขายอะไรแชมพูไม่ต้องบอกด้วยปลูกผมไลโอผมนี่ขึ้นเลย